พี่น้องอะ เดี๋ยวพาชมความงามอาจจะบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ทั่วถึงเพราะว่า มันกว้างแล้วก็ คนหลายทั่วจีนฝรั่งแบบ เต็มมากเยอะมากมันเป็นวันอีหยังกับบลูพี่น้องมื้อนี้ เป็นวันอีหยังกับบลูบดดีมาก เออปกติแล้วมันวันวัน เสาร์อาทิตย์มันจะเยอะเนาะแต่วันนี้เป็นมันวันธรรมดาหรือก็
เดี๋ยวนี้มันจะเยอะเพราะว่าทัวร์มาลง
ทัวร์จีนลงเยอะมากอ่ะพี่น้อง แบบทัวร์จีนลงหลายมันนี่ คนก็เลยแบบโอ้ยพี่น้องเลยจะสิไปอยู่แก่ใดจะสิเฮ็ด จะสิอยู่แก่ใดจะสิอันใดแบบมัน เยอะมาก วินคนน่ะ <laughs> ญี่ปุ่นวินคนพี่น้องนี่ใช่ตรงตรงนี้นะคะก็ สวยงาม โอ้ยบังหุ่มเธอ พอจะทายวิวเบิ่ง เข้าร่มเรา เข้าร่มเราคือ งามมาพี่น้อง โอ้สุดยอด โอเค ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ ยักษ์เห็นแน่ไม่เห็นแน่เด้อย้อนแสงกระฟองกัน วินคนพี่น้องยังบนเมาคน คนหลายแห้งต้องลบอ่ะ ต้องพยายามหลบอ่ะพี่น้อง หลบก็ได้ มันเยอะมาก ตาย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 
来头对，来往往一点，你把帽子可以稍微让它太阳晒着一点，哎，这个脸一点。
โอ้ย เช็คดูคนสิ คนเยอะแยะ ไปต่อข้างไหนอีก พิพิธภัณฑ์ปืนกล กล้วยไม้ก็สดสด สวยงามมาก <laughs> อ๋อยายบนนี่แย่กว่าน้องเค้กอีกเด้อพี่น้องไอ้บนเมื่อยแห้ง ยางไปยางมาขาลอยล่ะ ไป อ้าวรถก็ตามตูดมา โอ๊ยตาย ไปไหมห้องน้ำไหม ฮะ
泰国最冷是什么？几月份是最冷的？十一月。啊，是那边走了。
ทำเนียบค่ะ เค้กเค้กหลบรถนิดหน่อย พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พลทหารต้องยืนตรงตรง
我们团队站在帅哥站后面，美女站前面。我们在这里拍一张大合影，我给你们拍。先撑着，整起来再走，这里拍出来特别好看。蓝天白云。站好，前面的蹲下，女的蹲下，男的站着后面。马上这个位置好好看。等一下我发给导游，你们跟导游拿。
这边也可以的。
<laughs>
太热了，太热了。
งามแฮงพี่น้อง ย่างอยู่สามมือกับบ่เลี้ยวดอก พูดถึงว่าเดินอยู่สามวันก็ไม่จบเดิมสามเดินสามวันก็ไม่ครบก็ไม่รอบ <laughs> กว้างแห้งพี่น้องเนื้อที่เป็นเท่าใดร้อยไร่พันไร่บุ เออ ไม่รู้ว่าเนื้อที่เป็นเท่าใดร้อยไร่พันไร่บุ ฝรั่งก็หลงกันอ่ะเนี่ย ฝรั่งก็หลงกัน จีนหลาย ฝรั่งหลายจักอีหยังเป็นอีหยังพี่น้อง แต่ว่าแบบ โอ้ยหลายค่ะอีหลีเด้ว่ามันซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่พุ่น คุณพี่น้องเบิ่งโลดทั้งหลังเยบน ข้างหน้าอีกกระพ้องกันพุ่น เบิ่งข้างหน้าด้วยพุ่นบึ้มบึ้มอยู่พุ่น แล้วเบิ่งข้างหลังบัดนี้ ว่ามันแสนอ่อนว่าคนมื้อนี้แม่ ช่วงนี้จะเป็น ช่วงนี้จะเป็นทั่วคนจีนลงพี่น้อง ทั่วจีนแล้วก็ เอ่อพวก อีหยังก็อัน แขกไหม งามงามบนนี้ก็มีแต่บอนงามงาม ยายบนบ่ไหวหรอกยายบนพาน้องเขาห่ม โอ้ ตายตาย ออกมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ยายบลเมาคน ยายบลเมาคนคนหลายโอ้ โอ้ว่ามันงานวัดว่ามันงานบุญกับว่าปานพี่น้อง บัดนี้อ่านกฎระเบียบเด้อสิบอกให้สำหรับคนที่จะมาเที่ยววัดพระแก้วเนาะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยมาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่บ่เคยมานะคะ เขาจะไม่ให้ใส่เสื้อแบบ อ่า เสื้อแบบ สายเดียวนะคะแล้วก็ไม่ให้ใส่แบบ อ่ากางเกงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นนะคะผู้ชายกับซางผู้หญิงกับซางนะคะ ผู้หญิงกับยาผู้ชายกับยานะคะกางเกงขาสั้นนี่เข้าไม่ได้เด้อพี่น้องเขาบ่ได้นะคะจะต้อง อ่ามีกางเกงให้เช่า สำหรับคนที่ใส่สั้นมานะคะพี่น้อง อ่ะวันนี้เขาสิพาไปใส่ต่อเขามาในอุโมงค์ใต้ดินแล้วนะคะตอนนี้ เข้ามาอยู่ที่ใต้อุโมงค์ใต้ดิน วันนี้บทสิภาพไปทางไหนอีก นะคะคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะคนเยอะมาก จะเป็นทัวร์นะคะเป็นทัวร์จีนอ่า เป็นทัวร์จีนอันดับหนึ่งเลยคือทัวร์จีนนะคะ อ่าแล้วก็ อ่า รองก็จะเป็นฝรั่งแล้วก็จะเป็นพวกผิวดำพวกเออบ่แมนผิวดำสิ อ่าเป็น บังกลาเทศบอกหรืออินเดียประมาณนี้แหละนะคะที่เขามาเนาะ เขามาเที่ยวในช่วง high season นะคะ summer นี่เนาะ นะพี่น้องเบิ่งเอาโลดว่า อ่าพี่น้องเบิ่งเอาโลดว่าแต่ละทัวร์นี่ แต่ละทัวร์นี่เยอะมากเยอะจริงๆสำหรับคนมาเที่ยว อ่าที่เยอะบนไป หลายๆบอนมาแล้วนี่เพิ่งจะมาเจอที่นี่เดี๋ยวพี่น้อง ว่าก็สิมาเจอนี่แหละแบบหลายแห้ง คือทัวร์นี่เยอะมากพี่น้อง หลายแห้ง อืม อ๋อสิพาไปทางไหนต่ออีกเดี๋ยวติดตามนะคะเดี๋ยวติดตาม ยายบนกับน้องเค้กพาเที่ยว ยายบนกับน้องเค้กพาเที่ยว ชมชมกรุงนะคะ เบิ่งอารมณ์นะ คนนะ แดดก็ฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อน อืม แล้วก็ เขาก็จะพุดขึ้นมาจากอุโมงค์ใต้ดินนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมา เราจะไปใส่ต่อเดี๋ยวมา ตามยายบลไปเที่ยวค่ะ ยอดสุดยอดในความความหอน
ไปไหนต่อ นั่งเรือไปไหน